Humanity is very weak. That's why humans need us so desperately.
ใครอยากดูอาหาร
วิ่งแล้วไง จะไหวกันไหมนี่ เอาให้เป็นตัวเล็กกันนะ
โอ้ ฮัลโหล
ว่า
ไปตีบอสน้ำแข็งยัง
ฮะว่าน้ำแข็งไหนถึง
เอา ที่หาปืนไง
ฮะ เจ๊เจ๊นั่นใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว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  คืนนั่งปั่นคุณน็อตถึงอันนี้ได้ใช่ไหม
ถึงไหน
ถึงไอ ไอตัวนั้นแล้วอะไอบอสไฟอะถึงยัง
อุ้ยยัง
อ่าไม่วิ่งต่อแก๊งคนเป๊กอะ
เปล่า เนี่ยผมยังอยู่ไว้ไหนไอ้ไอ้นี่อะไรอยู่เลย
โอเค เดี๋ยวไปวิ่งกัน วิ่งให้ถึง
Thank you for saving me.
ไม่รู้คุณเป๊กคุณแต่งผ่านหรือยัง
อ้าว คุณเป๊กน่าจะผ่านแล้วมั้ง
บอสไฟอะนะ
ไม่รู้อะ แต่เห็นเขาพูดไงก็เลยเออนึกว่าเขาผ่าน ผมน่าจะอยู่แมปสามของมัน
อ๋อ
คุณแม็กอะ
น่าจะแมปท้ายละก่อนถึงบอสละ เดี๋ยวเล่นได้ชิวๆแต่มันต้องหาอันเนี้ยผมไม่รู้มัน drop ไหนไงคุณน็อตต้องต้องดูว่าบอสไฟอะ drop ไอ อันนั้นหรือเปล่า
จบอะไรอะครับ
ไอ้นั่นแหละคุณน็อตโอ้ไม่ไง แป๊บนึง ไอไอชิ้นสุดท้ายอะ ผมไม่รู้ว่าไอ้กุญแจมันอะใช้ของอันไหน
ไอหินแร่ไอ้ไอ้นั่นน่ะนะ
ไอ้กุญแจสุดท้ายอ่ะอ่า
มันมีเลข number บอกอยู่นี่
อ่ามีใช่แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นไง
เหมือนเหมือนเหมือนมันไล่ไล่ต่อกัน
มันไม่มันไม่เรียงครับ
อ๋อเหรอ
อืม ดูหมดแล้ว ต้องดูว่าใช่บอสไฟหรือเปล่าถ้าใช่บอสไฟอาจจะอาจจะต้องดันคอนเทนต์ไปถึงบอสไฟอ่ะแล้วเข้าไปฟาร์ม ฟาร์มบูปินมันอ่ะ
Thank you. Thank you for saving me.
ผมดูกันนะมันใช้อันไหน
If there's something you need, you'll need to pay.
อ่า weapon ใช่ไหม Divine Punishment เนี่ยคุณน็อตมันใช้ศูนย์หนึ่งสี่อ่ะ มัน drop มัน drop outpost นี้ก็จริง แต่ แต่ศูนย์หนึ่งสี่มันไม่มีสักบอสเลยอะคุณน็อตงงไหมผมว่ามันต้อง
อ่าอ่า map ปกติหรือเปล่า
เออผมกำลังคิดว่ามัน drop map ปกติหรือเปล่า ใช่ไหมแบบมันเหมือนแบบเหมือนไอ้พวกไอ้ตัวพวกนั้นอะ
ศูนย์หนึ่งสี่ผมว่าอยู่อันแรกๆอยู่ map แรก
อืม แล้วมันไม่ใช่ให้ต้องมาฆ่าบอสเพื่อสุ่ม drop ด้วยนะ
ๆเหมือนไปทำอีเวนต์อ่ะ
อืมช่วยช่วยผมมาหน่อยดิ
เออเดี๋ยวโอ้ผมอยู่ใน map อ่ะ ก็จะตาย
Humanity is very weak. That's why humans need us so desperately.
ขนาดเวลสามแปดแล้วนะเนี่ย
อืม กด F ใช่ไหม เนี่ยมันให้มา map เนี่ยเวลยี่สิบหกเนี่ยแต่มัน drop ไอ้ตัวนั้นไง แต่มันไม่ได้บอกว่ามันจะ drop เอ๋ ไม่ใช่ ไหนวะ แป๊บนึงนะ ถ้าเรารู้บูปินเราก็สแปมเอาตรงนั้นได้ไงง่ายกว่า
If there's something you need, you'll need to pay.
ยาก YouTube มีมีไว้ใช้ อืมมีคน search หาเหมือนกัน
What's up guys, it's Smith here.
อืม ลองไป test ดูกัน คุณนัทรับของอะไรอย่างในคลังอ่ะ
ในคลัง
ใช่มันแจกที่ warp กับหมีกับอะไร
อะไร
ลองไปดูในกล่องจดหมายในเมืองอ่ะ
อ๋อ mailbox อะนะ
ใช่แล้ว
มาละมาละ นัด
หืม
อ่ามาละมาละ อ่ากินกาแฟช่วงเช้า บันเทิงแต่เช้าเลย
ไอ้ลูกๆข้างบนแม่งพอหลายๆลูกแล้ว
ครับ
คุณเบก
The Humanity three
ว่าไง
ไอของที่มันไม่เป็นกุญแจที่แต่มันมันไม่อยู่ในบอสอ่ะ มัน drop มันคือมันจะ drop ตาม map เลยใช่ปะ เหมือนเหมือนชื่อบอสมันไม่มีอะครับงงงไหมที่ผมมา
อ่าไม่งงอาจจะ drop ตาม mission มั้ง
mission ใช่ไหมโอเค ผมกำลังหาบูปินของไอ้ ดี วาย Punishment ไง
อ๋อ
เมื่อคืนได้ดูบอลไหมน่ะ
ไม่ได้เหรอไม่ได้ดูครูฝรั่งเศสไม่ได้ดู
เอาว่าเสมอก่อยอยู่นะ
ผมนั่ง ตีบอสกับคนแต่งอยู่สองชั่วโมงยังไม่ผ่าน
ผ่านไหม โอ้
ไอ้ตัวไฟเหรอ
ต้องคอสี่คนนะ
ผมมัน อ่าลงตีนอกแต่มันเกือบนะ
ผมว่าต้องเอาอาวุธแบบแพ้ท่าทุกอย่างมา burst เลยอะนะ จำเป็นไหม
ไม่มีตัวน้ำแข็งหรือเปล่าไม่เกี่ยว
ไม่ครับแค่เรายิงจุดอ่อนมาให้ทันพอ
อ๋อต้องช็อตคอใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องคอยิงแล้วก็ทำไอ้นี่กันลงมาด้วยนะไฟ resist แหละ
อ่ามันหนักเลยใช่ไหม
ใช่ผมว่าบอสตัวนี้คนติดกันเยอะ
โอเคอาจะคอขวดกันตรงนั้นเลยฮะ
ใช่ใช่พอกดปุ๊บกดปุ๊บเจอกดปุ๊บเจอไม่ต้องรอ
เอาเหรอ
ขนาดดึกแล้วนะ ก็ ไปอัพไฟ
เนี่ยผมก็ได้กุญแจมันมาแล้วมันเอาไปแลกที่ไหนอ่ะ เนี่ยผมก็ได้มาสองอันแล้วนะมันมันเป็นได้แค่กุญแจกันไปผมงงไม่ค่อยไอ หลักการเล่นอันนี้วะ เดี๋ยวไปทำอารีซิต
ไฟ resist มันไม่มีสีม่วงใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คของก่อน
ฮะแบ็ค
มีไฟซิมีสีม่วงแต่ว่ามันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์
อ๋อเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
อย่างของ ไม่รู้ดิอ่ะของผมได้เป็นนั่นน่ะ electric
อ่าอ่า ยังไม่ถึง quest เลยเดี๋ยวไปปั่น main หลักเอ main quest ให้ถึงกัน
ปั่นปั่น
เฮ้ยคุณไป frame gen ไม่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 วิ่งร้อยแฮะดีอยู่
เกี่ยว
เออผมลองติ๊กแล้วมันไม่ใช่ผมลองติ๊กแล้วมันไม่มันหลังๆเกมใหม่มันอาจจะ
แล้วแต่เกม
optimize ดีนะ
อาจจะไปนี่หรอกอะไรนะไอเกมอะไรนะเกโซนนะ
อ๋ออันนั้นเอออันนั้นแบบกดปุ๊บพุ่งเลย
เยอะไปหน่อย
มันเป็นสะดวกสะดวกไหมครับฝากฝากดูในในใน stream ผมหน่อย กดกดที่ Discord อ่ะ เนี่ยเนี่ย
คนดัง stream
เออเออคนนั่ง stream เปิด drop ให้ตัวเองเนี่ย
ดอกให้เธออีก
อ่ะมันมี drop ใหม่มาเหรอ
ไม่ drop เก่าแหละมันไม่เข้าสักทีอะ
Now what do you want? Go on, I'm waiting.
ก็ผมเพิ่งเข้าเมื่อวาน
เข้าแล้วเหรอ
ผมแม็กตั้งรีตั้งรีเลย์ให้
อ่ามัน delay นิดนึงครับถ้าจะเป็น Twitch อ่ะมันบังคับ delay เลยเนี่ยคุณไป
ไหน
ไอไอเนี่ย ผม เนี่ยมันให้มาหาอันนี้ใช่ไหม อะ Amorphous material อ่ะ
อ่า
อ่าผมผมก็มีแล้วนะเออแล้วมันมันมันไม่ได้อยู่จากการลงบอสอ่ะ
เปิด อ๋อ drop จาก outpost
อ่าแต่มันไม่อยู่กับ
มันก็ต้องเป็น loop outpost อะไรแสดงว่ามีโอกาส
อ่า
drop แต่ไม่รู้กี่เปอร์นะ มันไม่บอกด้วยหรอ
ไอ้แต่ผมผมได้มาแล้วนะ เนี่ยผมได้มาอันเนี้ยศูนย์หนึ่งสี่ใช่ไหม
ไม่มีบอส อาจจะยังไม่ยังไม่ถึงคุณแม็ก
เออ เนี่ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยไอ้ศูนย์หนึ่งสี่เนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นบอสไฟหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ใจอยากรู้ต้องเล่นเนื้อเรื่อง
เออ เพราะว่าถ้าถ้า Amorphous ส่วนใหญ่มันจะต้องเอาไปลงบอสใช่ไหมมันเป็นแค่กุญแจไง
ใช่ครับ
ก็แล้วแล้วไอ้ซีไอ้อันเนี้ยครับไอ้มาหลังเราสี่สิบอะ quest ไอ้
ใช่
นี่ไอ้อันเนี้ย main quest ดีกว่า ไปพนัท
รีบปั่นและรีบปั่นเนื้อเรื่อง
หืม
main quest เลยพนัทอยู่ไหนผม
โอ้ผมยังอยู่ map สามเอง
ไปดิก็ก็ไปให้มันจบไง
เนี่ยก็ลงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจบแล้วกลับเมืองทีนะ ผมเหลือ map ท้ายละ เขาควิดเข้าหมดแล้วยกเว้นผม แต่อันใหม่ชอบชอบดีนะที่ไอ้นั่นน่ะไอ้ warp เป็นไฟอะเท่ดี
อ๋อ เอามาตอนสู้กับบอสไฟอ่ะเกมบอก
ของแน่นไม่รู้เป็นไง แต่อยู่เมืองนี่ยังไงก็กินทรัพยากรทุกอย่าง มันมันโหลดหลายคนอะ
อ้าวยังเล่นอยู่เลยเนี่ย
เช้าอ่ะ
โหเติมมาด้วย
เขาบอกผมผมไม่ฟาร์มหรอก <laughs> material ตัวละครอะ
เออ แต่ผมไม่ฟาร์มผมเติม
เติมจบ คุณหนิงเมื่อคืน เมื่อคืนแกอยู่หลังบอลจบปะ
เออ
แกติดบอสพิษอ่ะ
โอ้ยอยู่ยาวเลยน่าใจนี่มั้ง
แกติด ผ่านแล้วมั้งบอสพิษอ่ะ
เออไปช่วยแกยัง
ไม่แน่ใจ เขาไม่ได้เรียกอ่ะ
เอาเหรอเขาไม่เรียกอ่ะ ผมบอกว่าเดี๋ยวรอ
ผมกำลังตึงกับออสไปกับคนแต่งกันอยู่ไง
อืม แน่น่านั่งฟังแต่ แต่เอาจริงบอสพิษมันต้อง เวล ตันหรือเกือบตันแล้วอ่ะ <laughs> งั้นเจ็บบอกเลยยิงแรงก็เจ็บ
ไม่ก็ใส่กันพิษเข้าไปไง
แต่กันพิษไปเลย <laughs> ไป
ง่ายดิ
ผมมอดดีกว่าต้องรอ
อืม
มันมี achievement ให้ให้เออเจ็ดครั้งใช่ป่ะอ่า
เจ็ดครั้งอ่ะ
มันคือทำอะไรนะอ๋อผมน่าจะทำครบแล้ว
ใช่
เออต้อง sort by name นะมันจะได้เรียงข้างกัน อุ้ยแต่มีโอกาสเด้งขึ้นอยู่นะคุณแม็กเด้งขึ้น tier อยู่นะ ตะกี้น้ำเงินผมเด้งขึ้นม่วง
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่มันจะเน่าแบบลง tier เดิมไง
มันก็ได้ของเน่าอยู่ดีอะเออ
ใช่ใช่
เรื่อง โอ้ย
วันนี้น่าดูเหมือนมันโดนแบนจริงคุณแม็กจูดอะ
อ๋อควร
เฮ้ยเจ็ดครั้งแล้วมันอะทำไมมันไม่เด้ง achievement วะ
แฟนบอลเขาทะเลาะกันนี่อังกฤษกับเยอรมันอ่ะ
เอาอยู่นั้น
เขา
<laughs> อย่างปัน
ทำไม เออ
อืม เด้งละ achievement เด้งละโอเคนอกนั้นจะย่อยอย่างเดียวเอาไป
อ่ะ คุณแม็กชวนผมหน่อย
ให้คนนั้นชนดิคนนั้น quest นักไอเยอะกว่าผมอะ เพราะผมเหลือ map ท้ายแล้วไงผมไปช่วยคนนั้นเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ต้องรีบฟาร์มได้ฟาร์มอยู่แล้ว
นะ
ใช่ เอาดันให้มันไปคอขวดที่บอสไฟก่อน
กดไปละ
ไปเลย leader quest เลยโอ้ยฟิตเหมือนกันนะเนี่ย rank สิบเอ็ดแล้วเหรอ
อืมไปฟาร์มหากุญแจดิ
เฮ้ยอะไรครับแบ็คเขา rank สิบเอ็ดแล้วอะเอาจัด
นำผมมาแล้ว
ฮะ
เออ
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ยังสิบอยู่เลย
เฮ้ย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 บุลลี่มาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาก็นึกว่าไอ้นี่ไป นำไปแล้ว
ไม่ก็ถ้ารูบิวบอสมันจะเอา อี เอ็กซ์ พี แรงที่ไหนมาล่ะ
ผมไม่ได้ลูปอะ
นำเลยนำเลยท่านหัวหน้า
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวคนแน่นมาค่อยเอาตัวพิษไปเล่นด้วย
เออผมจะเอาไอ้ตัวไอ้ซาซาเลนมันมัน
ลวดเปลวแล้วก็ลวดดันด้วย
ตัวอะไรอ่ะ
แต่จริงๆนะเกมนี้เดิน quest คนเดียวสนุกกว่า
หนุกกว่าใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่งั้นมันปุ๊บปุ๊บหมดปุ๊บปุ๊บหมดเลย
ใช่
I'm a child.
ไม่งั้นไม่ได้ยิงนะ
มันมันจะแบบ ลุมยิงแต่เราไง
เออไอ้คอพิษอะครับไอ้ อะไรนะ external อะครับ ไอ้พวก เนี่ยยังเก็บของพิษไปอยู่ไหม ไอ้เซตพิษอะ
ไม่เก็บเรา ตัวน้อย เดี๋ยวค่อยหา
มันเวลห้าสิบกว่าเลยนะ
ไปเลย main quest main quest main quest
แป๊บนะ ผมเคลียร์ของก่อนเมื่อกี้ไปลงไม่น้ำมัน
เดี๋ยวแอบแอบไปดู
กัน
achievement ก่อน มีอะไรอีกจ้ะ นักล่า achievement เหมือนคุณหน่อยก็ติดพิษนะเมื่อคืนเลยเข้ามาถาม